พญานาค ตำนานแห่งสายน้ำและความศรัทธา
ในลุ่มแม่น้ำอันกว้างใหญ่ ในดินแดนแห่งศรัทธา ตำนานเล่าขานมานับพันปี พญานาคไม่ได้เป็นแค่สัตว์ในตำนาน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์และสายน้ำ ในพุทธศาสนา พญามุจลินได้แผ่พังพาน ปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝน
ตำนานเล่าว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลอันงดงาม ใต้แม่น้ำโขงและแม่น้ำสำคัญอื่นๆ
และทุกๆปีในวันออกพรรษา ปรากฏการณ์ลึกลับของบั้งไฟพญานาคก็ดึงดูดผู้คนนับแสน
ความศรัทธาในพญานาค ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางไปยังสถานที่ที่เชื่อว่าเชื่อมโยงกับพญานาค
ไม่ว่าจะเป็นคำชะโนด ถ้ำนาคา หรือวัดวาอารามต่างๆ ที่มีสถาปัตยกรรมพญานาคอันวิจิตร เพื่อขอพร ขอโชคลาภ